เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ รถสภาพดีขายกันถูกๆที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวได้สบายครับ สีเทาสวยเงางาม เครื่องดีเกียร์ดีครับ ไม่มีปัญหาห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ห้องโดยสารสะอาดเบาะพับได้ครับ พับเรียบปรับนอนได้สบายเลยทีเดียว กับราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สุดคุ้ม เข้าไฟแนนซ์ได้ หกหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ผ่อนสบายๆ ตกเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สี่ ปีเท่านั้นเอง เหมือนผ่อนมอไซค์ครับ ถูกกว่าผ่อนมอไซค์อีก เล่มครบนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ